สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Arcana Tactics นะครับ แล้ววันนี้ ตัวละครลับใหม่เข้านั่นก็คือ Dragon Shaman นั่นเองนะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิว skill เล่นด่านหนึ่งแล้วก็ อาจจะ preview ตัวใหม่ให้เนาะ โอเคไป จริงด่านเนี้ยบอกก่อนว่าไม่ยากนะ ดัน รอบเนี้ยดูค่อนข้างง่ายเลยแหละ เพราะว่ามัน คือกิมมิคของมันนะมันเป็นแค่ ถ้ามอนไฟเราไปตี มอนศัตรูมันจะฮิวแล้วก็มีดาวตก แต่ว่าไม่มีกำแพงไฟ ซึ่งอันเนี้ย ค่อนข้างโอเคเลยแหละสำหรับผมนะ แล้วก็ด่าน3เนี่ย ถ้า wave แรกอะ สามารถเอาชีวิตรอดไปได้ หลังจากนั้นมันก็ไม่น่าจะยากอะไรมากแล้วแหละ ซึ่งด่านเนี้ยถ้าเกิดจะทำจริงๆอ่ะมันก็ แท้งอาจจะเป็นดากูนก็ได้เพื่อให้ quest สำเร็จ หรือว่าอาจจะเป็น Hellbringer มาลด damage ของธาตุไฟก็ได้ เนาะหรือว่าทำเป็น sup ธาตุไฟแล้วเปลี่ยนธาตุเอาก็ได้ เพื่อที่จะลดการ heal ฝั่งตรงข้าม ก็ได้หลายวิธีเนาะแล้วก็บอสไม่ได้ตีแรงมาก เพราะว่ามันเน้นแค่ support ลดเกราะเวทเฉยๆ โอเคนี้เราจะมาลุยกันนะ ไปแบบรวดเร็ว ไม่ใช้เกรด minor ขั้นสูงคือการ์ดเงินเนาะ โอเค ก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่อยากจะลุยเลเวล3อ่ะ มันก็ อาจจะไปสุ่มหาฮีโร่แล้ว3ดาวหรือเอา4ดาวก็ได้ แต่ว่าอย่าไปสุ่มเอาธาตุไฟมานะ สุ่มเอาธาตุไฟมานี่น่าจะไม่รอดนะ โอเค ไม่เอา3ดาวอะฮะ อันนี้ก็จริงๆด่านแรกก็ทำอะไรก็ได้แหละ มันไม่ได้ fix idea ขนาด คือพอเราจะทำอะไรก็ ไม่ยาก ด่านนี้มันความยากเหลือ20เอง ด่าน2น่าจะ30และด่านสุดท้ายน่าจะ50ซึ่งอันนั้นน่าจะยากสุด เนี่ยมันก็จะมีดาวตกลงมาเรื่อยๆถูกปะถ้า Spell Sword ผมไปตีฝั่งตรงข้ามมันก็จะฮิวถูกปะ โอเคเปลี่ยนไปเลยให้มันกลายเป็นแสงไปมันจะได้ไม่ต้องฮิว อ๋อแล้วก็ด่านนี้ถ้าใช้อาคิมิสเปลี่ยนธาตุมอนน่ะไม่มีผลนะมันฮิวอยู่ดี ถ้ามอนตัวนั้นมีธาตุตั้งต้นเป็นธาตุไฟอ่ะ เปลี่ยนยังไงก็ฮิว ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะ ระวังไว้ด้วย เพราะว่าผมลองแล้วเอาอาคิมิสไปยิงก็ดากูนวิ่งไปตี มันก็ฮิวอยู่ดีมันไม่ช่วยอะไรเลย เฉพาะมอนธาตุไฟนะถ้าเป็นมอนธาตุอื่นเอาอาคิมิสเปลี่ยนเงี้ยมันก็ไม่ฮิวอยู่แล้วแหละเพราะว่า มันจะฮิวเฉพาะฮีโร่ไฟไปตีมอนไฟ เคตรา ฮะโอ้โห นึกว่าจะเป็นตาธาตุ เสียเลย เอาไปทิ้ง โอเค ไอ้รุ่นไหนไม่เอา อันนี้ไม่เอาโจรไม่เอา จริงด่านนี้ถ้าเกิดใครที่มีอาคิมิสเวลสูงๆอ่ะ เราเล่นทีมสปิริตอ่ะใช้อาคิมิสรัวๆเลยก็ได้นะมันก็ยิงโอเคอยู่กองหน้าอาจจะแบบดากูนตัวเดียวอ่ะ ก็เล่นได้เหมือนกัน หรือแบบใครว่างทำฟอลคอนก็ทำไปเลยก็ได้ แบกได้อยู่ มาลุย ไปแบบรวดเร็ว ถ้าผมได้อัลคิมิสแล้วมันจะเร็วมากแป๊บเดียวจบ โอเค อ๋อแล้วก็มอนในด่านนี้เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ธาตุไฟนะ มันเดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองแหละมันจะมีผลไม้ธาตุเขียวมีนกแสงด้วยมั้งรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งก็ออกมาก่อกวนได้ ค่อนข้างดีเลยแหละ อีขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้แต่ว่ายังไม่ต้องรีบขึ้นก็ได้ เพราะว่า ขึ้นไปมันก็ไปฮิวมอนนะ แต่คือถามว่ามันฮิวแบบเต็มเต็มไหมมันก็ไม่ได้ฮิวเต็มนะมันก็ฮิวประมาณหนึ่ง แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ด่าน3มันจะฮิวแบบฮิวเต็มหรือเปล่าเพราะพวกนี้บางทีมันก็ขึ้นกับเปอร์เซ็นต์ของแต่ละด่านว่ามันจะตั้งไว้ให้เท่าไหร่ไง ถ้ามันตั้งเยอะไอ้เราก็โดนเยอะถ้ามันตั้งน้อยเราก็ไม่เป็นไร โอเคได้อัลเคมิสแล้วไปเร็วๆแล้วกัน โอเคของมาแล้ว ได้อยู่ นากูเนี่ยถ้าเกิดเรายังยืนไหวเนี่ยเราไม่ต้องไปรีบขึ้นก็ได้นะ เนี่ยเห็นปะมอนแตกมันก็จะมีมอนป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 นกันมาเนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่มีผลเลยหรอกถ้าเกิดเราสามารถที่จะยืนได้ มันก็เป็นแค่แบบ กิมมิคเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ mini boss ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ จากที่ผมไปลุยมา โอ้โห แล้วให้ตาเลยไม่ให้ ให้ตาธาตุไฟนะฮะ แล้วจะเอาไปผสมอะไรนะเนี่ย โดนแกล้งนะฮะ อะไรนี่ เยอะไปแล้ว เฟนเซอร์ โอเค จะเหลือไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง โอเค ไปช่วยยันไว้ก่อน mini boss เลือดไม่เยอะนะ 5,000 กว่าๆ ถ้าด่าน2ก็ 6,000 กว่าๆ 7,000 8,000 ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันไม่ได้เก่งอะไรมาก สามารถแก้ทางได้ไม่ยาก ยิงฟอลคอนน่ะ ทำมายิงในพวกมอนก็ได้นะ ใช้ดีอยู่ ถ้ามีตราเปลี่ยนธาตุอ่ะ ก็โอเคเลยแหละ เนี่ย อย่างเงี้ย เปลี่ยนไปเลยเป็นแสงปุ๊บจบ ไม่มีใครไปฮิวฝั่งตรงข้ามแล้ว เราก็สบาย เล่นชิวๆไป แต่บางทีต้องระวังนะ ถ้าเกิดเป็นตาพืชมาเงี้ย แล้วเราไปใส่ปุ๊บ เดี๋ยวซวย <laughs> เข้าเนื้อเลยนะ โดนเต็มๆ ต้องระวังดีๆ ดูดีๆว่าแบบตาอะไร อะไรแพ้อะไร ไม่ใช่ซื้อหมดก็อาจจะซวยได้นะ ถ้าด่านหลังๆ อาจจะเป็นศพไปก่อนที่จะไปถึงบอส อ๋อ แล้วก็ใครจะทำฟอลคอนก็อย่าลืมเปลี่ยนให้มันเข้ากับไอ อาคาน่าของ ทีมเราด้วยละกันเนาะ เพราะว่าบางทีมันต้องเปลี่ยนให้ได้บัฟอะ ก็ดูดีๆแล้วกัน โอเคแต่ถ้าเกิดเดี๋ยวเขาจะให้เอา3ดาวออกเนาะ ถ้ามี3ดาวอยู่ในปาร์ตี้เพราะฉะนั้นนิมต้องเอาออกถ้าขึ้น ตัวนั้นไม่ได้ โอเคน่าจะขึ้นไม่ได้เพราะว่าไม่มีตัวนี่แหละ อ้าวได้นี่นะ แต่น่าจะได้แค่ตัวเดียวแหละเพราะว่าอีกตัวหนึ่งไม่น่าจะ มันไงเชสเตอร์มาแต่ไกล โอเค บอสก็มังกร มังกรเป็นเวทนะระวังนะตราเวทนะ มังกรตาเป็นเวทตัวนี้นะตัวนี้มันเป็นมังกรในด่าน นั่นแหละด่านอีเวนต์บอสส่วนไอ้นี่เป็นมังกร 9-4 ตาเวทเหมือนกันแล้วก็บอสเป็นตาเวท ก็ระวังด้วยแล้วกันเนาะ พอคอนเอาไป ถ้าจะวางดีๆวางตรงกลางก็ได้วางช่องกลาง ใจมังกรพวกนี้มันทุบถึงช่องหลังไง ถ้าแท้งเราอยู่ตรงไหนไอตัว damage เราไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น พ่อเป็นมนุษย์แล้วแม่เป็นมังกรเหรอยังไงเอ่ย ก็น่าจะใช่ ดูจากเนื้อเรื่องแล้ว แม่อาจจะเป็นมังกรจริง โอเคได้เลยเรียบร้อย ไอ้มังกรเมื่อกี้นี่เป็นเวทนะนั่นถ้าเกิดโดน Dragon Shaman ตัด damage ไอ้ตัดเกราะเวทแล้วก็ buff damage เวทปุ๊บมังกรก็จะยิงแรงนะ โอเค อันแรกก็ไม่มีอะไร Arcana พื้นฐานที่ต้องมีแน่ๆ ผมแนะนำนะ ยมทูต ควรมี นักพรตควรมี คำพิพากษาควรมี อีกที่เหลือเนี่ย พระจันทร์กับคัมภีร์สปิริต พวกนี้ก็คือการ์ดเสริมว่าอยากจะใส่อะไรก็ใส่เนาะ ไม่ได้ fix ว่าแบบต้องเอาอันนี้เท่านั้น อันนี้ อันนี้ นี้ นี้เราก็จะมากาชากัน เนาะ เอาเท่าไหร่ดี 100 โลก่อนแล้วกัน ยังไม่ต้องเยอะ เพราะว่า 200 ไม่น่าไหว เพชรไม่พอ โอเค เพราะผมไม่อยากเติมนั่นแหละ ขี้เกียจ ก็อดแฮนกับ Dragon Shaman โอเค ตู้นี้จะล้างแค้นตู้ดูเอลลิสหรือเปล่า ต้องมาดูอีกที เพราะตู้นั้นเกลือมาก เกลือเรียบร้อย โอเค เอลลิสก็เกลืออยู่ดีแหละ ได้มาแค่รอบเดียว เกลือ แล้ว4ดาว2ตัวก็โอเคแหละ โอ้โห อย่างหนัก 5 เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมัน อ๋อ 40 โลได้ไหมแค่ตัวเดียว ไม่คุ้มแล้วอย่างนี้ อันนี้จะแย่เอา โอเค 4ดาว 3 ตัวได้อยู่ มี Dragon Shaman แล้วก็แบ็ควา โอ้โห เขียว เขียวน้ำเงินล้วน นี้หนัก 5 ดาว 2 ตัว โอเค ใช้ได้ ไม่แย่ Dragon Shaman โอเค ดูแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเปิด 200 โลไม่น่าคุ้มอ่ะ มันเกลือเกิน ฮะ ดูดิ ตัวแทบไม่ออกเลย เรทแบบ อาจจะตั้งไว้ต่ำ เนี่ย ไม่มีเลย เขียวฟ้าอีกแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวดูแล้วกันว่า100โลจะได้กี่เวล ผมว่าไม่ได้เยอะหรอก เออได้ละ1 กด1มานะฮะ บิดลอด โอเค ไม่แย่ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ผมว่า Dragon Shaman จะดีกว่าบิดลอด ตรงที่ว่ามันตัดเกราะหมู่ บิดลอดมันตัดได้แค่ตัวเดียว ตัวที่มันยิง โอเค100โลได้เท่าไหร่เอ่ย100โอ้โห178นี่มันไม่ถึงเวล6ด้วยซ้ำแย่แบบแย่มาก ไม่น่าจะถึงเว้ย โอเคแต่มันน้อยเกินไปเอาจริง ตอนผมทำ Alchemist นี่คือ ประมาณนี้แหละแต่ว่า โลไอ้100โลรอบที่2อ่ะมันจะได้ Alchemist มาเยอะมากมันทะลุไปเวล9เลย แต่ดูจาก เมื่อกี้แล้วมันน่าจะเกลือไง เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันว่าอาจจะเปิดไหมอีก100โล เพราะว่าตัวมันก็ดีอยู่แหละ แต่จริงๆส่วนหนึ่งผมก็อยากเก็บไว้เปิด Tamer ด้วยไง Tamer มันดีกว่า เนี่ยผมชอบ Tamer มากกว่ามันมี4 skill ตัวเองมี3 skill แล้วก็ หมาก็มี skill ด้วยหมามี skill โคตรโกงเลย สุดยอด โอเคพวกนี้ไม่น่าจะอัพได้ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Dragon Shaman โอเคมาดู skill ดีกว่า จริงๆ ความสามารถ ของสาย sup ธาตุเวทอะมีเยอะนะ skill แรกคัมภีร์มังกร เมื่อตีมีโอกาส 18% ที่จะสร้างความเสียหายเวท 130% ของ Attack เวท แล้วก็ ยิงใส่ ศัตรูที่มี def เวทต่ำสุดในสนามรบ แล้วก็2ตัว ในระยะ 1.4 ช่องเนาะ ก็เป็น skill โจมตีอันเดียว skill 2 มังกรข่มขวัญ ลด def เวทของศัตรูที่อยู่ในระยะ 4 ช่องลง 20% เห็นมีคนบอกว่าถ้าเกิดทำถึงเวล 9 จะลดได้ 30% นะ skill สุดท้ายก็คือพรมังกร ทุก 6 วิจะเพิ่ม Attack เวท 15% ให้ตัวเองแล้วก็พรรคพวก wizard ทั้งหมดในระยะ 2 ช่องเป็นเวลา 6 วิ ก็คือ buff มัน buff ถาวรอ่ะ ก็ 6 วิก็เพิ่ม 6 วิก็เพิ่ม ก็ทำให้ wizard เราตีแรงขึ้น โดยรวมก็โอเคนะ มันจะเป็น แนวแบบทำไว้ตัวเดียวแล้วใช้ยาวๆ ก็คือใช้ Dragon Shaman นั่นแหละ ไปกับ Lord Mage ก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะเล่น Dragon Shaman ทำ Dragon Shaman ไว้ตัวหนึ่ง ทำ Mystic ไว้ตัวหนึ่ง มันก็จะเพิ่ม Attack เวทได้ สอง skill จะไม่ทับกัน Lord Mage ก็จะยิ่งแรง แล้วก็เอา Sage ไปอีกตัวหนึ่ง มันก็จะบวกเข้าไปอีก บวก สรุปก็คือ บวกไปปั๊บปั๊บปุ๊บ เก่ง มาตัวเล็กตัวน้อยทีละตัวสองตัวปุ๊บสรุปรวมเก่ง นั่นแหละ เวทมันเป็นแบบนั้นแหละ แล้วก็ buff ให้ Lord Mage ตัวเดียว ก็น่าจะทำให้ทีมเวทมันแรงได้เนาะ ตัดเกราะเวทนี่ไม่ได้หากันง่ายๆ ถ้ามี Mystic ที่ไปลด damage เวทฝั่งตรงข้ามด้วยยิ่งดี แล้วก็มี Beast Lord ก็ตัดเกราะเวทได้ ลด def เวท300หน่วย แต่ว่า มันได้แค่ตัวเดียวไง แต่ถ้า Dragon Shaman คือได้ทุกตัวที่อยู่ในระยะ จะดีกว่า เพราะฉะนั้น Beast Lord เราก็ปัดตก ไปใช้ Dragon Shaman แทน ผสมง่ายไม่เปลืองคิ้ว โอเค วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันเนาะ เจอกันคลิปหน้าใน Tamer แล้วกัน Tamer ผมให้สัก300 roll ดีกว่า อยากได้เรียกหมาได้ หมาก็มี skill นะ เดี๋ยวก่อน ขอ เนี่ยนะ ถ้าหาเจอเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันมีอะไรมั่ง นะว่าหลายคนนะเขาจะไปโพสต์แบบ Tamer ตัว Tamer เดี่ยวๆ ซึ่งเขาลืมไปว่ามันมี skill ของหมาด้วย ทีเนี้ย skill ของหมามันทำให้ Tamer กลายเป็น4ดาวที่มี4 skill อ่ะ มี4 skill เท่ากับ5ดาวเลยแหละ อ่ะโอเค ก็ Tamer เนาะ สำหรับ skill แรกก็คือพรานน้อยทุกการโจมตี5ครั้ง สร้างความเสียหายแก่ ศัตรูที่อยู่ห่างที่สุดในระยะ4ช่อง แล้วก็ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงอีก1ตัวในระยะ1ช่อง skill ที่2ก็คือวิญญาณหมาป่าทุก 11.5 วิก็เรียกหมาป่าออกมา มีหมาได้ไม่เกิน1ตัว แล้วก็ค่าสถานะของหมาป่าเท่ากับ 100% ของเลือด Tamer แล้วก็ 80% ของ Attack กาย 100% ของ Def กาย แล้วก็ 100% ของ Def เวท ก็คือ มีค่าสถานะเท่ากับ Tamer ทุกอย่าง ยกเว้นพลังโจมตีก็จะอ่อนกว่านิดนึง แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดอัปเกรด skill แล้วอ่ะพลังโจมตีจะขึ้นมาเป็น 100 ไหมนะ แล้วก็ skill สุดท้ายคือวิญญาณคู่เพิ่มความเร็วโจมตีให้ตัวเอง 20% แล้วก็หมาเนาะ skill ที่4คือ skill ของหมา เมื่อโจมตีจะสร้างความเสียหายกาย 100% ของ Attack กายให้ศัตรูและศัตรูอีก1ตัวในระยะ1ช่องพร้อมลดความเร็ว ตัวนี้ผมแนะนำว่าควรเปิดอย่างต่ำ200 roll นะ โอเค เรียบร้อยสำหรับ รอบนี้เนาะ ก็เจอกันคลิปหน้าของ Tamer อีกทีแล้วกันเนาะ โอเค วันนี้ก็ขอให้โชคดีให้ได้ Dragon Shaman level เยอะๆเนาะ โอเค